เรายังคงติดตามปัญหาการสู้รบในเมียนมาครับซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพื้นที่ที่ติดกับทางด้านเมียนมานั้นยังคงกังวลเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินอยู่นะครับส่วนผู้อพยพขณะนี้ก็มีเกือบ ห้าพัน คนแล้วนะครับหน่วยงานภาครัฐก็ยังคงให้การช่วยเหลือต่อเนื่องไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณปัถย์ เสรีรักษ์รายงานสดจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเชิญครับ
ครับวันนี้เข้าสู่วันที่ สิบสอง แล้วนะครับที่มีการสู้รบกันในฝั่งประเทศเมียนมาครับส่งผลให้ราษฎรเมียนมานะครับหนีภัยจากการสู้รบเข้ามายังประเทศไทยเป็นจำนวนมากซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้ราษฎรชาวไทยที่อยู่ตามริมแม่น้ำเมยนะครับก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ชาวบ้านแม่กุใหม่ท่าซุงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากบางส่วนนะครับเดินทางเข้ามาสังเกตการณ์และนำสิ่งของมามอบให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยเหลือผู้หนีภัยจากการสู้รบชาวเมียนมานะครับบริเวณสนามกีฬาของหมู่บ้านแม่กุหลวงที่ถูกปรับให้เป็นพื้นที่รองรับผู้หนีภัยชาวเมียนมากว่า เก้าร้อย คนที่ข้ามฝั่งมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาครับ จากเหตุการณ์ที่กองทัพเมียนมานำอากาศยานเข้าปฏิบัติการโจมตีที่มั่นของกอง กำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู นะครับในฝั่งประเทศเมียนมา ทำให้หมู่บ้านของชาวเมียนมาเหล่านี้ได้รับผลกระทบจากสงครามครับ ชาวบ้านแม่กุใหม่ท่าซุงกล่าวว่าชาวบ้านที่นี่ยังคงกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในเมียนมานะครับซึ่งไม่รู้ว่าวันไหนจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้จึงได้มีการเตรียมความพร้อมด้วยการลงมาอาศัยอยู่ที่ชั้นหนึ่งของตัวบ้านหากเกิดความรุนแรงนะครับก็พร้อมจะออกไปอยู่ด้านนอกพื้นที่ทันทีครับ เราก็กังวลอยู่
กังวลอยู่
และอย่างพ่อเองทำไมถึงไม่ออกจากพื้นที่
เพราะของบ้านผมอยู่เนี่ยครับ ของผมกลัวขโมย ถ้ามันพวกนี้นี่มานะ จะมีขโมยมาร่วมครับ
จะแฝงเข้ามา
แฝงเข้ามาเพราะฝั่งนู้นนี่เขามอไซค์หายสองคันหนีคืนเดียวนะ
อืม
มอไซค์หายนะครับ
มอเตอร์ไซค์หายเลย
ครับ
เราก็เป็นห่วงทรัพย์สินของเราที่อยู่นี่เราก็เลยยังยังยืนยันที่จะอยู่ในพื้นที่
ครับ ครับผมจะไปอยู่นอกเลยครับ ผมจะให้มันมีบ้านมีอะไรพี่น้องอยู่บนเนี้ยอีกทีหนึง
อืม ขณะเดียวกันการช่วยเหลือกลุ่มผู้หนีภัยจากการสู้รบยังคงมีการเข้ามาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะประชาชนและผู้มีจิตอาสาทั้งชาวไทยและกลุ่มชาติพันธุ์ที่ส่งความช่วยเหลือต่างๆมาช่วยผู้หนีภัยจากการสู้รบนะครับทั้งอาหารเครื่องนุ่งห่มและสิ่งของที่จำเป็นตลอดหลายวันที่ผ่านมาครับ ซึ่งจะต้องมามอบให้กับจุดอำนวยการที่จัดไว้เท่านั้นไม่สามารถเข้าไป เดินทางเข้าไปในจุดปลอดภัยชั่วคราวที่ทางผู้หนีภัยจากการสู้รบอยู่ได้ครับ ซึ่งนายสมชัยเจริญกิจรุ่งโรจน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่ายังไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปครับเพราะมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า หากต้องการบริจาคนะครับก็ให้มามอบได้ที่กองอำนวยการร่วมหน้าคอกวัวมหาวันเมยโค้งหรือที่ว่าการอำเภอแม่สอดและอำเภอพบพระนะครับ โดยให้นายอำเภอนะครับเป็นส่วนกลางรับบริจาคและบริหารจัดการส่งสิ่งของไปยังพื้นที่ปลอดภัยทุกแห่งครับ ขณะนี้นะครับยอดคงเหลือของผู้หนีภัยจากการสู้รบนะครับในพื้นที่ทั้งสามแห่งนะครับในพื้นที่ชายแดนของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีทั้งหมดกว่า สี่พันเจ็ดร้อย คนครับและเมื่อวานนี้นะครับมีผู้สมัครใจเดินทางกลับไปแล้วประมาณ สี่ร้อย คนครับซึ่งทางจังหวัดเองก็ยังคงยืนยันนะครับว่าจะให้การดูแลตามหลักมนุษยธรรมต่อไปครับซึ่งณขณะนี้เองนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้อยู่บริเวณที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากยังคงได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้นหลายครั้งในพื้นที่ประเทศเมียนมาอย่างต่อเนื่องครับ
ครับคุณปัดครับในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีหน่วยงานมีองค์กรต่างๆพยายามที่จะรวบรวมของเพื่อที่จะเอาไปบริจาคไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มหรือว่าแม้กระทั่งของสดนะครับสถานการณ์ณตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนแล้วในพื้นที่เองของเหล่านี้ยังขาดแคลนอยู่หรือเปล่ายังสามารถส่งไปบริจาคได้อยู่หรือไม่ฮะ
ครับสิ่งของเหล่านี้ยังคงจำเป็นอยู่นะครับเนื่องจากว่าในพื้นที่เองยังคงมีผู้หนีภัยจากการสู้รบในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับและยังคงมีการคาดการณ์ว่าหากเกิดการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องก็จะมีผู้ที่เดินทางข้ามฝั่งมายังประเทศไทยอีกเป็นจำนวนมากครับเนื่องจากว่ามีข้อมูล ออกมานะครับว่ายังคงมีราษฎรเมียนมาที่ปักหลักอยู่ริมแม่น้ำเมยอีกกว่า สามหมื่น คนครับที่เตรียมพร้อมที่จะข้ามมาโดยสิ่งของที่ยังคงมีความต้องการนะครับคือสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันครับของผู้หญิงเองอาหารเครื่องดื่มนะครับรวมไปถึงเครื่องนุ่งห่มครับที่ยังคงขาดแคลนครับ
ขอบคุณคุณปัดนะครับ คุณปัดก็รายงานสดมาจากพื้นที่ที่มีการสู้รบในตอนนี้นะครับก็ยังคงได้ยินเสียงคล้ายกับยังคงมีการสู้รบในพื้นที่อยู่ต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ ครับ